มาครับวันนี้ เออ โอ้ยหลงเลยพี่น้องเลย วันนี้มา อีส โอ้ ครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้พา พี่พ่อน้องมาเบิ่งกันห้วยครับ ห้วยอยู่ บ้านดอนหันครับบ้านดอนหันท่าสองคอน อำเภอเมืองสารคามเฮานี่แหละครับช่วงนี้ก็หน้าฝนครับ หน้าฝนเพิ่นก็สิมาหาปลาครับมาหาปลามาหว่านแห มาหาเก็บผักบุ้งก็จักผักบุ้งอยู่ไสบุบัดนี้มีแต่ผักตบ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะครับเนาะหน้าฝนน้ำมันไหลครับน้ำหลากน้ำไหล นี่ครับ มาเที่ยวมาชมบรรยากาศครับ ว่านแหเฮือนกลางดางน่ะ ฮะ ว่านแหบ่
เดี๋ยวทางกลางรางไปนี่บ่ กลางราง
ว่านแห
เออ
หน้าฝายบ่ลึกเป็นตะนายบ่
บ่เลิกดอก
แม่นบ่ สมัยตะกี้พ่อลุงลงไปซื้อพุ่น ส่งมวยเงียนมือเลย
เออเห็นบ่มองหญ้าขึ้นน่ะ มองหญ้าขึ้นน่ะมันสิบ่เลิก แต่ว่ามองที่น้ำใสๆนี่เห็นบ่
ใส่น้ำ
เรื่องๆนี่เออ
ยังเสีย
มันสิเลิก
ยังเสียน้ำเลิกกว่านี่
บ่นี่
พุ่นเด้พุ่นเด้
ผู้พุ่นก็บ่ปานใดดอก
บ่ปานใด
เขาลอก
แน่มองหันมันเป็นนู่นน่ะเห็นบ่มองป้ายหญ้าไปหัน
ไปแต่ว่าเขาลอก เอาไปค่ะ
อ๋อมันเป็นโพนอยู่หั่นน่ะเด้
แม่นเขา
ถ้าเป็นขาวๆซั่นน่ะบ่น้ำมัน
ขุด แม่นเขาขุดบ่เหมือน
อ๋อมันไม่ตาย
ขุด
มาเบิ่งครับเบิ่งหน้าฝายครับ หน้าฝายกักเก็บน้ำครับ ก็แล้วครับ ช่วงหน้าฝนนะครับเนาะก็สิประมาณนี้ช่วงหน้าฝน ฝายน้ำล้น เอามาเบิ่งว่านแหครับว่านแห โอ้ยว่านแตกหัวนอนเนาะ โอเคโอ้ ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ครับใส่ได้ พวกน่ะง่วงกันมาแล้วพวกน่ะ เอามาเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด สิได้หรือบ่ได้ โอ้ มื่น เป็นตามื่นนะวะ โอ้ ตะ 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 โอ้ ยังดอก เดี๋ยว บาทแรกมิดซีรีครับ บาทแรกครับ มิดซีรี
บาทสองแล้ว
ฮะ บาทสองแล้ววะ
บาทแรกอะ
ใส่บาทแรก ไม่ บาทแรกเลยบ่นี่ โอ้ย บาทแรกครับ ได้อยู่ปลานิล
ปลานิลใส่เลยนี่
แม่นบ่ ก็นึกว่าเป็นปลานิลแม่นบ่
โอ้ นี่ ปลานิลใส่ปลาไอ้
ปลาหยัง
สลิด
ปลาสลิด โอ้ย ฝนรินตัวนี้ไหม อ๋อ ปลาสลิด แม่นบ่ ปลาสลิด นี่ครับ บาทแรกได้ปลาสลิด ผมมาฮอดบาทสองพี่น้อง ใส่งัว อ๋อ บัดนี้งัวก็มาทางนี้บัดนี้ อ๋อ เบิ่งครับงัว เอา บัดนี้บ่กล้าข้ามบัดนี้ ปกติมันข้ามสะพานบ่ คือมันลอยน้ำ ไปแม่ มึงอย่าเสดิร์ดลงมานี่เด้อ ออกยูทูบนี่นี่ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้ว
บอกว่าต้องสิมา
เอา เอา หมากับย่านงัวพ่อหมา เอา บัดนี้บาทสามครับ บาทสาม ว่านหน้าฝายเลยบัดนี้ ฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ เอาจอบบอลเนี่ยบ่ สะพานนี่ตั้งหลายปีแล้วพี่น้อง บ่แม่นหน่อยๆ ปีเด้ หลายปีเติบ
มันสิพังแล้วบ่เห็นติ
เบิ่ง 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 เบิ่งแต่ท้องสะพานนะครับ เบิ่งท้องสะพานนี่เหล็กโผล่เบิดแล้วเนี่ย หลายปี เอา วิว สวด โอ้ย มันคือยังแหลมตลอดไปสั้น
บ่เปล่าเนี่ย มันไหลมานำน้ำ
เออ มันไหลนำน้ำนี่แหละ ต้องฟ้าวเลยอะ บาทสองมิดจีรี <laughs> เอาอันนั่นมาโจมปลาดีกว่า นะ เอาผ้าเขียวมาโจมปลาโจมพระอีโตงสิบ่ได้ดีกว่าเยอะบ่
แม่เปล่าครับใช่ กันใจอยู่หันมาไป
เนี่ย เอาผ้ามาโจมปลาเนี่ยนี่โจมนี่ครับนี่เพราะว่านี่ปลามันนี่
ยังไงจะว่าจะยังไงจะไม่ต้องพัด
นะมันเลิกบ่
มันเลยแบบมันขี้ข้านมันเลยมาหาเรื่อง
เอาคือยังส่วนพอลงมาอย่างดีใส่ว่ากันหนาส่วนเห็นไหม
ลงไปได้
เบิ่งได้อพี่น้องส่วนอัน ปลาส่วนอันพี่น้อง
เพิ่นเอาด่างมาอยู่ในกลางด่างป่ามัน ฉันนี่มันบ่ได้เข้าดอก
แม่นบ่
เมียมันบ่แม่นนั่น มันฮ้อน อันนี้มันบรรยากาศมันเย็นมันบ่เข้าดอกตอนตกอ่ะ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นส่วนบอกว่าป้ามาเนี่ย ถ้าพี่น้องอัน ที่สามบาทส่วนป้าไปเบิ่งไอ้ฝายน้ำล้นมาสั่นว่า นี่ครับ
เอาเหียกัน
เราแหกัน
ก็เลยอยู่น้ำมันนี่
เอาไผ่เขียวมาไอ้จมไผ่อีโตก เดี๋ยวจะพาลง
เอากระป๋องมานำเด้อกันทั่ว
เอา ลองมาครับพี่น้องเพิ่นสิได้อันไผ่เขียวมาจมไผ่อีโตกว่า ปกติสมัยตะกี้พี่น้องเอาไผ่เขียวมาจมไผ่อีโตกสิเนาะ น้ำตะฟังสิครับ ไอ้พวกปลาเนี่ยปลามันสิอันอยู่น้ำไผ่อีโตกครับ
พักเกษตรน้ำมันกินไม่เยอะอยู่
โอ้หลายหลายครับพี่น้องสมัยตะกี้ผมมาจม
คงคงหน่อย
แต่หลายปีแล้วล่ะ
การลงทุน
แต่ว่าตอนนี้กับว่าท่านได้จมเทียจังว่าให้เขาเจ้าไปเอาผ้ามุงไม้ยัง
มันจะแก้ผ้าเกษตรน้ำของเรากระป๋องมา
มันอะไรทุกเขาบ่ได้ใส่ปากกาลงเด้อ
เอาละครับเนาะโดยภาพรวมก็สิประมาณนี้พี่น้อง โดยภาพรวมก็สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวไอ้เพิ่นเอาอันเอียกอะเอาผ้ามุ้งเขียวมาก่อนครับเดี๋ยวถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งครับเนาะ โอเคครับ